มีการเทปูนหัวเสาแล้วนะ ตามภาพนี้เลยนะ อุปโตเป็นฝ่ายเทอยู่ด้านบนหลวย วิศวะเอกรินเตรียมวายจี้ หน่อยชะอ้อน แม่ชีจิระ กมลชนก โพสิตาคูบาบดิน ทำงาน ส่วนไกลๆโน่นปราณีกำลังอุด รูต่างๆอยู่นะ แล้วก็แม่ชีพุทธกิตาก็ไปอุดรูอยู่ ชอบแล้วก็วินัยอยู่ด้านไกลโน่น อันนี้คือมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราต้นแรกไปละทีนี้ไปต้นที่สองละ ครูบาเจือมาเพิ่มเติม ด้านล่างนั้นก็ตานีคล่องเชียวครูบาไทยหน้าโม่ครูบาบดินทร์ ครูบาชุ่มบุญและครูบาป๊อป พระนี่มากัน ทั้งวัดเลย พระนี่มากันทั้งวัดเลยนะ อันนี้ไปละ ถวายแรง วันนี้ แรงมาถวายไม่มากแต่ว่าก็มีถวายแรงอยู่ดีนั่นแหละนะ อ้าว กำลังมาเพิ่มกำลังมาเพิ่ม มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ สร้างด้วยแรงศรัทธาของทุกๆคน เราเทปูนตรงนี้เพื่อรับ แผ่นเพลท บนเพลทนี้ก็เป็น ไวแฟงนะ อันนี้ตัวนี้เจโบเราฝังไว้ในนี้แล้วโผล่เดือยขึ้นมาแล้ววางเพลท เสร็จแล้วเราวางเจโบแล้วเราก็เทปูน แล้วก็วางเพลทแล้วก็ใส่ปูนนอนซิงเข้าไป แล้วบนนี้ก็จะเป็น เหล็กไวแฟงนะหรือว่าเหล็ก บีม ขนาดชิ้นละ2 ตันกว่า วางข้ามไปถึงโน้น12 เมตรนะ อันนี้ตามภาพไม่ชีก็ไล่ อุดร่องอุดรูกันอยู่ แล้วก็ด้านโน้นเขาก็เหลือแค่ ต้นสุดท้ายแล้วนะ แต่ต้องดูระดับให้ดีเพราะว่าเราต้องวางเพลทนะ เราจะพลาดไม่ได้พลาดก็ได้แยกทิ้งวุ่นวายใหญ่เลย อันนี้ก็เริ่มละปูนขึ้นมาแล้วนะ ล้างน้ำให้ดีนะล้างน้ำให้ดี
รอเลยนั่นหน่อยรอเลย ระดับมันอยู่ตรงนั้น
ทุกคนก็ได้ทำงานในจุดนี้ในวันนี้ และเราก็อยู่บนคานสูงๆนี้ด้วยนะ อันนี้ตามภาพที่ทำการทำงานกันเลยนะ สู้กันเลยนะ อันนี้ไม่ได้หิวแสงแต่ว่าแสงมันโผล่มาเองพระอาทิตย์ <laughs> ทุกคนไม่ได้หิวแสงแต่แสงมันมีมาอยู่งี้เองนะ ตามภาพเลยนะการงาน วันนี้ โชคดีใหญ่เลยหลวงปู่ แหวนทยาลุโกวัด ท่านอยู่พังโคนนะท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่อิสราอิสริยโก วัดหนองนกกดนะ วัดหนองนกกด ท่านอายุตั้ง77 78 ปีแล้วท่านมาเยี่ยมวันนี้ ก็ได้กำลังใจจากครูบาอาจารย์ท่านเมตตา ท่านเมตตามาเยี่ยมมายามถามข่าว ท่านก็บอกว่า มีโอกาสก็ไปทางโน้นบ้างนะ ไปเยี่ยมกันบ้างนะ กราบ หลวงปู่แหวนทยาลุโกวัดหนองนกกดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ท่านเป็นลูกศิษย์ในหลวงปู่ ศิลาอิสริยโกนะ ตอนนี้เรากำลังเทปูนกันอยู่ ไล่เทกันไปแล้ว สู้แสงตะวันอีกแล้ว วันไหนที่มันยังไม่มืดไม่ค่ำเราก็ไม่เคยเลิกถ้าเลิกแล้วผิดปกตินะ ด้านล่างเสือช้างไทยกำลังปั้นแล้วก็หนุ่มวาริน ถีบจักรยานมาถวายแรง หลายวันแล้ว ยังอยู่กับเราไปถึงวันที่7ถีบจักรยานมาจากกรุงเทพ มาถวายแรงมานอนวัดอยู่หลายวันแล้ว เอาละนี่คือ การงานของเราในจุดนี้ เรากำลังทำการทำงานกันในจุดนี้ นี่บอกให้ได้เห็นกันเราเอานำวายจี้มาละ นำวายจี้มาละกมลชนกก็มาช่วยอยู่ตรงนี้ ผู้คนก็ช่วยกันอยู่ตรงนี้ ช่วยกันขนปูนขนหินขนทราย แล้วโม่เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาข้างบนนี้ ต้นแรกผ่านไปแล้วหัวเสาต้นที่สองกำลังเริ่มเทขึ้นละ เทก็จะได้ใช้วายจี้ อันนี้คือการคืองาน ที่พวกเราทำในวันนี้ มหาวิหารพุทธปรินิพพานก็อยู่ ด้านข้างๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา ที่มองดูจุดนี้ก็จะเห็นเขานู่นหลังเขาปักธงชัยเขา วังน้ำเขียวเขาภูหลวงเห็นหมด เห็นไปไกลทีเดียวนะ อันนี้ยิ่งสำเร็จก็ยิ่งจะเห็นไปไกลเข้าไปอีกนะ ได้เห็นธรรมชาติดาษดื่นเข้าไปอีก เห็นความงามในธรรมชาตินั้นเข้าไปอีก อันนี้คือภาพแห่งคุณงามความดีและก็สิ่งที่ดีงาม ที่เราจะได้เห็นกัน เป็นสิ่งที่น่าชื่นอกชื่นใจใช่ไหมล่ะที่เราได้สรรสร้างคุณงามความดี อันนี้ตามภาพเลยในการเทปูน เอาละพวกนี้เริ่มกัน มาต้นที่3แล้วนะ ชะอ้อนเป็นฝ่ายเทอยู่ด้านบนนี้นะ เจ๋งกันทุกคนเลยนะ เชื่อกันทุกคนและเจ๋งกันทุกคนเลย นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ณเวลานี้ การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อยู่ด้านข้างๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง หรือพระธาตุจอมผา เป็นมหาวิหารที่ประดิษฐานพระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพานน้ำหนัก900 ตัน หินทรายเขียวนะไม่ใช่ปูนนะหินทรายเขียว แล้วก็จะประดิษฐาน พระหยกมรกต มหามงคลมิ่งศรีภูผาสูงนะ ในมหาวิหารนี้เช่นเดียวกันสร้างจากเนพไพร เป็นหยกมรกต ที่หายากทีเดียว กว่าจะได้ หินหยกมาสร้างนี้ก็ และหยกถึงขั้นจะเป็นมรกตนี้ ก็นับว่าเป็นรัตนชาติที่หายากไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว แต่ทางเราทางวัดป่าอุภาสูงท่านอาตมาได้เจอและได้พบแล้วแล้วก็ได้ทำสัญญาแล้วก็ว่าจ้าง ซื้อขายกันในการสร้างพระหยกมรกตนี้แล้ว เพื่อจะประดิษฐานไว้ในแผ่นดินสยามของเรา เอาละมาต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4แล้วนะมาถึงต้นที่4แล้ว นี่คืองานคือการไวทีเดียวนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือ อึดใจเดียวก็สำเร็จ ถ้าเราไม่ขี้เกียจก่อน <laughs> อึดใจเดียวก็สำเร็จนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร